สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคย คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ เจ็ด หน้า ห้าสิบหก ถึงหน้า หกสิบ หน่วยการเรียนรู้ที่ หก ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คป ห้า นะครับ ก่อนจะไป ดูเฉลยแบบฝึกหัดที่ เจ็ด นะครับ ก็ฝากกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แบบฝึกหัดที่ เจ็ด นะครับ หัวข้อ ห้าจุดสอง การลดราคา ข้อที่ หนึ่ง จงแสดงวิธีทำ หนึ่ง ร้านค้าร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งติดราคาขายเสื้อไว้ตัวละ แปดร้อย บาท และป้ายลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อเสื้อหนึ่งตัวจะต้องจ่ายเงินกี่บาท วิธีทำ วิธีที่หนึ่งนะครับ ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท จะต้องขาย หนึ่งร้อย ลบ สิบห้า เท่ากับ แปดสิบห้า บาทนะครับ หรือถ้าติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท ขายไป แปดสิบห้า บาท ถ้าติดราคาไว้ หนึ่ง บาท ขายไป แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย บาท ถ้าติดราคาไว้ แปดร้อย บาท ขายไป แปดร้อย คูณ แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ตัดทอนกัน หนึ่งร้อย ตัดกับ แปดร้อย ก็จะเหลือ แปด คูณกับ แปดสิบ เท่ากับ หกร้อยแปดสิบ บาท ดังนั้นถ้าซื้อเสื้อหนึ่งตัวจะ ต้องจ่ายเงิน หกร้อยแปดสิบ บาท วิธีที่สอง ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าลดราคา สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของราคาที่ติดไว้ ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ลดราคา สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของ แปดร้อย บาท ก็เท่ากับ สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ แปดร้อย บาทนะครับ ก็เหมือนกันกับข้างบนนะครับ คือ หนึ่งร้อย ตัดกับ แปดร้อย ก็จะเหลือ แปด คูณ สิบห้า สิบห้า แปด เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ดังนั้นถ้าซื้อเสื้อหนึ่งตัวต้องจ่ายเงิน แปดร้อย ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ หกร้อยแปดสิบ บาท ข้อที่หนึ่งต่อ ถ้าซื้อเสื้อหนึ่งตัวจะต้องจ่ายเงิน หกร้อยแปดสิบ บาท ข้อสอง ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งติดราคาขายรถจักรยาน คันละ สองพันห้าร้อย บาท ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อจักรยานหนึ่งคัน จะต้องจ่ายเงินกี่บาท วิธีทำ วิธีที่หนึ่ง ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท จะต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อย ลบ สามสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ บาท หรือถ้าติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท ขายไป เจ็ดสิบ บาท ถ้าติดราคาไว้หนึ่งบาทขายไปเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยบาทถ้าติดราคาไว้ สองพันห้าร้อย บาทขายไป สองพันห้าร้อย คูณเจ็ดสิบนะครับก็ตัดทอนกันหนึ่งร้อยตัดกับ สองพันห้าร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณยี่สิบห้าเป็น สองพันห้าร้อย ก็จะเหลือยี่สิบห้าคูณเจ็ดสิบ นะครับอีกครั้งนะครับศูนย์ สองตัวนี้ตัดกับศูนย์ สองตัวนี้ก็จะเหลือยี่สิบห้าคูณเจ็ดสิบเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทดังนั้นถ้าซื้อรถจักรยานหนึ่งคันจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วิธีที่สอง ถ้า วิธีที่สองลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าลดราคา สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของราคาที่ติดไว้ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคา สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของ สองพันห้าร้อย บาทเท่ากับ สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย คูณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งร้อยตัดกับ สองพันห้าร้อย ก็เหลือ ยี่สิบห้า คูณ สามสิบ ยี่สิบห้า คูณ สามสิบ ก็เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทดังนั้นถ้าซื้อรถจักรยานหนึ่งคันจะต้องจ่ายเงิน สองพันห้าร้อย ลบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทข้อที่สองตอบถ้าซื้อรถจักรยานหนึ่งคันจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ข้อที่สาม ร้านค้าแห่งหนึ่งติดราคาขายน้ำหวานโลละ สองร้อยหกสิบ บาทลดราคาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อน้ำหวานหนึ่งโหลจะต้องจ่ายเงินกี่บาทวิธีทำวิธีที่หนึ่งลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาทจะต้องขายหนึ่งร้อยลบยี่สิบเท่ากับแปดสิบ บาทหรือถ้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาทขายไปแปดสิบ บาทถ้าติดราคาไว้หนึ่งขายไปแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยบาทถ้าติดราคาไว้สองร้อยหกสิบบาทขายไปสองร้อยหกสิบคูณแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยบาทนะครับศูนย์ หนึ่งตัวตัดกับศูนย์ หนึ่งตัว ศูนย์อีกหนึ่งตัวตรงนี้ก็ตัดกับศูนย์อีกตัวนี้นะครับก็เหลือยี่สิบหกคูณแปดเท่ากับสองร้อยแปดบาทดังนั้นถ้าซื้อน้ำหวานหนึ่งโหลจะต้องจ่ายเงินสองร้อยแปดบาท วิธีที่สองลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าลดราคา ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของราคาที่ติดไว้ลดราคา ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของ สองร้อยหกสิบ บาทเท่ากับ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย คูณ สองร้อยหกสิบ นะครับศูนย์ หนึ่งตัวตัดกับศูนย์ หนึ่งตัวศูนย์อีกหนึ่งตัวนี้ก็ตัดกับศูนย์ตัวนี้เหลือยี่สิบหกคูณยี่สิบเท่ากับห้าสิบสองบาทดังนั้นถ้าซื้อน้ำหวานหนึ่งโหลหนึ่งโหลจะต้องจ่ายเงินสองร้อยหกสิบลบห้าสิบสองเท่าส ร้อยแปด บาท ข้อที่สามตอบ ถ้าซื้อน้ำหวานหนึ่งโหลจะต้องจ่ายเงินสองร้อยแปด บาท ข้อที่สี่ บริษัทคอนโดมิเนียมตั้งราคาขายห้องชุดไว้ห้องละ แปดแสนห้าหมื่น บาท และประชาสัมพันธ์ว่าสำหรับผู้ที่มาชมงานบ้านและที่ดิน และตัดสินใจซื้อ จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ตั้งไว้ สมพงษ์ตัดสินใจซื้อห้องชุดของบริษัทในงานนี้ สมพงษ์จะต้องจ่ายเงินกี่บาท วิธีทำวิธีที่หนึ่ง ลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาท จะต้องขายหนึ่งร้อยลบห้า เท่ากับเก้าสิบห้าบาท หรือถ้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาท ขายไปเก้าสิบห้าบาท ถ้าติดราคาไว้หนึ่งบาท ขายไปเก้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยบาท ถ้าติดราคาไว้ แปดแสนห้าหมื่น บาท ขายไป แปดแสนห้าหมื่น คูณด้วยเก้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะครับ ศูนย์ สองตัวตัดกับศูนย์ สองตัว เหลือศูนย์อยู่สองตัวนะครับ ก็เป็น แปด พันห้าร้อย คูณกับเก้าสิบห้า เท่ากับ แปดแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท ดังนั้นถ้าซื้อห้องชุด จะต้องจ่ายเงิน แปดแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท วิธีที่สอง ได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ได้รับส่วนลด ห้าส่วนหนึ่งร้อย ของราคาที่ติดไว้ ได้รับส่วนลด ห้าส่วนหนึ่งร้อย ของ แปดแสนห้าหมื่น บาท เท่ากับ ห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณ แปดแสนห้าหมื่น บาท ตัดทอนกันนะครับ ศูนย์ สอง ตัวตัดกับ ศูนย์ สอง ตัวเหลือ แปดพันห้าร้อย คูณ ห้า เท่ากับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ดังนั้นถ้าซื้อห้องชุดจะต้องจ่ายเงิน แปดแสนห้าหมื่น ลบ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท เท่ากับ แปดแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท ข้อที่สี่ตอบ ถ้าซื้อห้องชุดจะต้องจ่ายเงิน แปดแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท ข้อที่สอง สิ่งของต่อไปนี้คุณภาพเหมือนกัน นักเรียนจะเลือกซื้อสินค้าจากห้างสรรพสินค้าใดจึงจะได้ราคาถูก และถูกกว่ากี่บาท ห้างสรรพสินค้า ซื่อสัตย์กับห้างสรรพสินค้าเที่ยงธรรมนะครับ อันที่หนึ่ง คือราคาพัดลมของห้างสรรพสินค้าซื่อสัตย์ตั้งไว้ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของห้างสรรพสินค้าเที่ยงธรรมตั้งราคาไว้ แปดร้อยยี่สิบ บาท ลดราคาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้แพงกว่านี้ แต่อันนี้ลดเยอะ อันนี้ลดน้อย เพราะนั้น เราต้องมาคำนวณก่อน ราคาขายนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลด ร้อยหนึ่ง ลดไป สิบห้าบาท เพราะนั้น ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะครับลดสิบห้าบาทจากร้อยหนึ่งลดไปสิบห้าบาทก็เหลือแปดสิบห้านะครับก็เป็นแปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณแปดร้อยห้าสิบ นะครับศูนย์ หนึ่งตัวตัดกับศูนย์ หนึ่งตัวเหลือแปดสิบห้าคูณแปดสิบห้าส่วนสิบ เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดห้า นะครับส่วนห้างสรรพสินค้าเที่ยงธรรมนะครับ ราคาแปดร้อยยี่สิบลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคล้ายๆกันลด สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่งลดไปสิบก็จะเหลือเก้าสิบบาทเพราะนั้นราคาขายของห้างสรรพสินค้าเที่ยงธรรมก็คือเก้าสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณกับแปดร้อยยี่สิบนะครับศูนย์ หนึ่งตัวตัดศูนย์ หนึ่งตัวศูนย์ หนึ่งตัวตัดศูนย์ หนึ่งตัวเหลือเก้าคูณแปดสิบสองเท่ากับเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทนะครับอันนี้ตั้งราคาสูงกว่าแต่ลดเยอะกว่าอันนี้ตั้งราคาน้อยกว่าแล้วก็ลดน้อยกว่า เพราะนั้นข้อที่หนึ่งตอบเลือกซื้อจากห้างสรรพสินค้าซื่อสัตย์นะครับเพราะอันนี้ถูกกว่า เจ็ดร้อยสามสิบแปดกับ เจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดห้า เพราะราคาถูกกว่าอยู่กี่บาทครับก็เอาเจ็ดร้อยสามสิบแปดมาลบ เจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดห้า นะครับถูกกว่าอยู่ สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท ข้อที่สอง ห้างสรรพสินค้าซื่อสัตย์กับเที่ยงธรรมเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นหม้อหุงข้าวอันนี้ตั้งราคาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย ลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตั้งราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย ลดให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าร้อยหนึ่งลดไปสี่สิบบาทก็จะเหลือหกสิบบาทนะครับถ้า หนึ่งพันสี่ร้อย จะลดเท่าไหร่ราคาขายเราก็จะได้ว่า หกสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับศูนย์ สองตัวตัดศูนย์ สองตัวเหลือสิบสี่คูณหกสิบเท่ากับแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับห้างสรรพสินค้าเที่ยงธรรมลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าร้อยหนึ่งลดสามสิบห้าบาทก็จะเหลือหกสิบห้า นะครับถ้า หนึ่งพันสองร้อย จะเหลือเท่าไหร่เราจะได้ราคาขายก็ หกสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับศูนย์ สองตัวตัดศูนย์ สองตัวเหลือสิบสองคูณหกสิบห้าเท่ากับเจ็ดร้อยแปดสิบ อันนี้แปดร้อยสี่สิบอันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบนะครับ ราคาสูงกว่ากันอยู่สองร้อยลดราคาใกล้เคียงกันอันนี้ลดเยอะอันนี้ก็ลดลดน้อยกว่าแต่ว่าก็ใกล้เคียงซึ่งพอมาคำนวณราคาที่ซื้อหลังจากลดแล้วนะครับห้างสรรพสินค้าซื่อสัตย์ขายอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบห้างสรรพสินค้าเที่ยงธรรมขายอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบดังนั้น นะครับข้อนี้ก็ตอบว่าเลือกซื้อสินค้าจากห้างสรรพสินค้าเที่ยงธรรมเพราะราคาถูกกว่า หกสิบบาทนะครับแปดร้อยสี่สิบลบเจ็ดร้อยแปดสิบเหลือหกสิบบาท ข้อที่สาม นะครับ เหมือนเดิมห้างสรรพสินค้าซื่อสัตย์กับเที่ยงธรรม แต่เป็นตู้เย็นอันนี้ติดราคา เก้าพันห้าร้อย ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ติดราคา หนึ่งหมื่น ลด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า ลดน้อยกว่าราคามากกว่าลดมากกว่านะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดหมายความว่าถ้าซื้อเอ่อถ้าตั้งราคาไว้ร้อยหนึ่งลดไปสามสิบก็จะเหลือเจ็ดสิบบาทนะครับหรือ ขายไปเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยบาทเพราะนั้นราคาขายของห้างสรรพสินค้าซื่อสัตย์ก็คือ เจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณ เก้าพันห้าร้อย ศูนย์ สองตัวตัดศูนย์ สองตัวเหลือเก้าสิบห้าคูณเจ็ดสิบเท่ากับ หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาตู้เย็นของห้างสรรพสินค้าเที่ยงธรรมจาก หนึ่งหมื่น ลดไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าถ้า ตั้งราคาไว้หนึ่งร้อยบาทลดไปสามสิบสองบาทก็จะเหลือหกสิบแปดบาทหรือหกสิบแปดส่วนร้อยของ ราคาขายนะครับ แสดงว่าราคาขายก็คือหกสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งหมื่น นะครับศูนย์ สองตัวตัดศูนย์ สองตัว นะครับศูนย์ สองตัวนี้หายไปแล้วเหลือศูนย์อยู่สองตัวก็คือหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งร้อยคูณหกสิบแปดก็เท่ากับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ เมื่อเห็นราคาแล้วเราก็ต้องซื้อนะครับตอบว่า เลือกซื้อ จากห้างสรรพสินค้าซื่อสัตย์เพราะราคาถูกกว่าถูกกว่าเท่าไหร่ครับก็เอา หกพันแปดร้อย ลบ หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปหาคลิปไหนไม่เจอก็เข้าไปค้นดูวิดีโอทั้งหมดในช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์ กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ